สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กผีซี้กันครับ ช่องที่รวบรวมข่าวสารของทีม manchesterunited ครับ มาติดตามกันที่ข่าวล่าสุดของลิซันโดมาร์ติเนซกันครับ กองหลังตัวเก่งของอาแจ็กซ์ครับ หลังจากที่เจ้าตัวประกาศขอย้ายทีมไปเมื่อสัปดาห์ก่อน มาถึงวันนี้ครับ มีข่าวว่าทางทีมซื้อขายของแมนยูครับได้เดินทางไปที่เมืองอัมสเตอร์ดัมนะครับ เพื่อตกลงขอซื้อตัวลิซันโดมาร์ติเนซดูเหมือนว่าดีลนี้นะครับใกล้ที่จะจบแล้วนะครับ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับน่าจะมีอยู่จริงนะครับ รอติดตามครับ ส่วนค่าตัวของลิซันโดมาร์ติเนสนะครับที่ manchesterunited ครับเสนอไปอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านยูโรนะครับบวก add-on อีก ห้า ล้านยูโร แต่ทางอาแจ็กซ์นะครับเขาขอเพิ่มค่าตัวนะครับเป็น ห้าสิบห้า ล้านยูโรนะครับเพื่อปิดดีลนี้นะครับ อีกแค่ ห้า ล้านยูโรเองนะครับ ผมคิดว่า manchesterunited ครับน่าจะปิดดีลนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ ผีตัวที่สามนะครับมาแน่นอนครับ รอติดตามชมครับ เป็นกำลังใจให้ทีมปีศาจแดงของเรานะครับ กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและจะไม่พลาดชมในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ